สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้า น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินย่างไส้หมูจ้า กับตำบักหุ่ง นี่พี่น้อง ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดสาวปลาเฮ็ดให้เบิ่งต้นคลิปแล้วเด้อจ้า ลุยกันเลยจ้าพี่น้อง เอาเข้าก่อน ใส่ถ้วยมาเด้อจ้า ใส่ถ้วยมาเลย เนี่ย ชิมคำแรกจ้ะพี่น้อง ใส่ตำบักหุ่งเนี่ย ลองมา คักๆ เด็ดๆ เลยจ้ะ ตัดก่อน นี่ ช่วงนี้สิบ่ค่อยพ้อสาวปลานะจ๊ะ สาวปลาสิบ่ค่อยได้ลงคลิปดูปานใดจ้ะพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดจ้ะ ย้านโควิด บ่ค่อยอยากไปปานใดจ้ะพี่น้อง ถืกน้ำตำบักหุ่งจนว่าเหี่ยว หมากแข้งพี่น้อง ยำแข้วเจ้าของพี่น้อง กดเลย พอแล้วจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมันเบิด มันเป็นสีอิ่มๆ คักเลย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่เบิด คำสุดท้าย ผู้บ่าวหล่อจ้ะ <laughs> กินบ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาละเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อจ้ะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ้า กราบสวัสดีจ้า